กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าลึกมีเสือครอบครัวหนึ่งอาศัยอยู่ พ่อเสือเป็นเสือใหญ่ที่แข็งแรงและเก่งกล้า ส่วนแม่เสือมีขนสีทองอร่าม ราวกับแสงแดด และเสือน้อยเป็นลูกเสือที่กำลังเติบโต วันหนึ่ง เสือน้อยบอกกับพ่อแม่ว่า อยากจะลองล่าอาหารด้วยตัวเอง พ่อเสือฟังแล้วหัวเราะเบาๆ ลูกยังเล็กนัก จะล่าอาหารเองได้อย่างไร แต่ถ้าลูกอยากลอง พ่อก็จะสอนวิธีให้ แม่เสือพยักหน้า เห็นด้วย ลูกต้องเรียนรู้การเคลื่อนไหวเงียบๆ และการใช้ประสาทสัมผัสทั้งหมดของลูก เพื่อหาตำแหน่งของเหยื่อนะ เสือน้อยตื่นเต้น และฟังพ่อแม่อย่างตั้งใจ มันฝึกเดินอย่างเบาๆ จนไม่มีเสียงฝีเท้า ฝึกใช้จมูกดมกลิ่น เพื่อตามหาเหยื่อ และฝึกใช้หูฟังเสียงของสัตว์ต่างๆในป่า หลายวันต่อมา เสือน้อยฝึกฝนทุกวัน จนวันหนึ่ง พ่อเสือบอกว่า วันนี้ลูกพร้อมแล้ว ไปลองล่าเองดูสิ พ่อกับแม่จะคอยดูอยู่ห่างๆ เสือน้อยเดินออกจากรังด้วยความมั่นใจ มันเดินอย่างเงียบเชียบ คอยดมกลิ่นและฟังเสียง เหมือนที่เคยฝึกมา แล้วเสือน้อยก็มองเห็นกระต่ายตัวหนึ่งที่กำลังกินหญ้าอยู่ มันค่อยๆย่องเข้าไป จนกระทั่งใกล้พอแล้ว เสือน้อยก็พุ่งเข้าหา แต่กระต่ายไวกว่า มันกระโดดหนีไปในพริบตา เสือน้อยรู้สึกผิดหวังเป็นอย่างมาก แต่พ่อเสือกับแม่เสือก็เข้ามาปลอบใจ ไม่เป็นไรนะลูก ครั้งแรกก็ต้องมีพลาดบ้าง เป็นเรื่องปกติของการเรียนรู้ เสือน้อยพยักหน้า และกลับไปฝึกฝนต่อ วันต่อมา มันลองใหม่ และคราวนี้มันสำเร็จ มันจับเหยื่อได้เป็นครั้งแรก เสือน้อยรู้สึกภูมิใจมาก พ่อเสือกับแม่เสือก็ภูมิใจในตัวของมันเช่นกัน จากนั้นเป็นต้นมา เสือน้อยก็เติบโตขึ้นเป็นเสือที่แข็งแรงและเก่งกล้า มันได้เรียนรู้ว่า ความสำเร็จไม่ได้มาเพียงครั้งแรก แต่ต้องผ่านการฝึกฝนและความพยายามมาอย่างต่อเนื่อง และนี่คือเรื่องราวของเสือน้อยผู้ไม่ยอมแพ้